สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ได้โอกาสนั่งรถทัวร์ตอนกลางวันจะมารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เดินทางจากจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะ ออกบ้านตอนเก้าโมงเช้าเนาะค่ะ จะมาถึงบริเวณนี้คือแถวแถวลำตะคองเนาะค่ะ จะเข้าเขต จะเข้าเขตลำตะคองเนาะค่ะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ภูเขาอหย่างนี้มากมายเลยค่ะทุกคนจ้ะ เขตทุ่งนาก่อนจะถึงนี่ล่ะ ก่อนจะเข้าเขต ลำตะคองนี่แหละจะได้วิวแบบนี้เลยค่ะทุกคน การจองตั๋วเนาะคะถ้าจากหนองบัวลำภูเนาะก็จะจองช่วงเก้าโมงเด้อค่ะเด้อ ช่วงเก้าโมงแล้วก็อันที่ได้วิวอันนี้แบบนี้เนี่ยคือนั่งฝั่งซ้ายมือเด้อค่ะ ถ้าใครที่จองแล้วชั้นสองแล้วที่นั่งอยู่ฝั่งขวามือก็จะเห็นวิวฝั่งลำตะคองเด้อทุกคน วิวทางนั้นก็สวยงามคือกัน แต่ว่าช่วงถึงลำตะคองนี่เพิ่นจะเห็นวิวแม่น้ำเนาะจะเห็นวิวอ่ะของลำตะคองนะคะ ทุกคนจ้ะก็จะสวยงามอ่าปานทะเลพุ่นละทางนั้นนะคะ แต่ฝั่งทางนี้จะเห็นพวกภูเขาแบบนี้อะค่ะ ภูเขาแบบนี้เลยวิวแบบนี้เลย นี่ ไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพ นี่มีแต่รถคันใหญ่ๆนี่ก็อ่าผ่านไปเราจะเห็นหลังคาเพิ่นนิดๆหน่อยๆค่ะ เห็นไหม ทุ่งหญ้า ลานกว้างๆสนามหนองน้ำหรือสนามอีหยังแบบ สวยๆเราก็จะเห็นสวยงามมากเลยทุกคน ฝั่งนี้นะคะเนาะ แต่ก่อนก็กลับบ้านก็มีแต่กลับตอนกลางคืนเนาะค่ะ ก็จะบ่ได้นั่งตอนกลางวันจักเทื่อ ออกจากบ้าน ก็หกโมงแลงมาฮอดพี้ก็ อ่าเกือบแจ้งเนาะค่ะทางกรุงเทพจะกลับจากกรุงเทพก็กลับสองทุ่มสามทุ่มจั่งซี้ก็ฮอดบ้านก็แจ้งพอดีเนาะค่ะทุกคนจ้ะนั่นแหละ ชีวิตการเดินทางเนาะช่วงนี้บัดนี้รอบนี้เราเลยได้โอกาสเนาะ ได้นั่งรถตอนกลางวัน เก็บวิวบรรยากาศภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆผู้ใดบ่เคยนั่งลองนั่งเบิ่งเด้อค่ะ วิวตอนกลางวันสวยมากนี่ แต่มีรถใหญ่ค่ะนี่เราก็เห็นของอิหยังอยู่ข้างบนข้างบนเพิ่นนี่ค่ะ หลายเลย ก็มีจะแบบนี้ล่ะเราจะเห็นหลังคารถใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เพิ่นขนอิหยังมาเราก็จะเห็นเนาะค่ะ แบบว่าวิวเนาะค่ะวิวค่ะวิวนี่ก็ผ่านไปนิดๆเนาะค่ะ จะมีแต่รถใหญ่ขนาดนี้แหละ ที่ขึ้นมา ส่วนนั้นก็จะเห็นวิวเนาะค่ะ เห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าสวยงามเนาะค่ะเนาะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ลองนั่งเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยนั่ง แล้วก็มันจะมีช่วง เพิ่นอาหารการกินเพิ่นก็จะมีให้เนาะค่ะ มีนมมีขนมปังมีน้ำให้ด้วยนะคะ ทุกคนจ้ะ มีน้ำให้ด้วย แล้วก็มีจุดพักรถนะคะ จุดพักรถเพิ่นก็เอาตั๋วนี่ไปแลกอาหารได้ค่ะทุกคน เอาตั๋วตั๋วรถของเรานี่ไปแลกอาหารเนาะก็จะกินก๋วยเตี๋ยวก็จะกินข้าวราดแกงจั่งซี้ก็มีบริการเด้อค่ะทุกคน อุ๊ยสะดวกสบายบอกว่า อ่า ภูมิใจเนาะค่ะ พอใจนะคะ กับการบริการเนาะค่ะ แล้วก็ชอบวิวนี่ค่ะ วิวที่ได้เห็นนะคะ กับการนั่ง แต่บอกว่าจองชั้นที่สองเด้อค่ะเด้อ นั่งข้างบนเด้อ อย่านั่งข้างล่าง นั่งข้างล่างบ่รู้วิวจะเป็นจั่งใด แต่อันนี้เรานั่งชั้นข้างบนค่ะ ก็จะเห็นวิวสูงๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามหลาย งามคักงามแน่ พักผ่อนชิลๆไปเลยค่ะ ไปได้อากาศบริสุทธิ์ดีๆที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มอิ่มแล้ว แล้วก็เวตอนนั่งกลับนี่นั่งกลับตอนกลางวันก็ได้วิวแบบนั่งรถท่องเที่ยวชมบรรยากาศฟิวชิลๆข้างทางเลยค่ะทุกคน นี่เห็นบ่ ป่าอ้อยป่ามันจั่งซี้ นี่บริเวณนี้ป่าอ้อยป่ามันป่าข้าวทุ่งนานะคะ รถลารถเพิ่นก็บ่ได้แล่นเร็วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้บ่ได้รีทัชบ่ได้รีอ่า กล้องเด้อค่ะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติที่ถ่ายได้เลยค่ะ ถ่ายได้ล้วนๆเลยเนาะค่ะ คือนั่งแบบชิลๆ เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บอกเลยว่าฟินมากค่ะทุกคน นี่ก็จะเห็นหลังคารถใหญ่ไวๆจั่งซี้ล่ะ เพิ่นขนอิหยังมานี่ว้าว พู้นน่ะ เต็มคันรถใหญ่ๆจั่งซี้ เราก็จะเห็นของในรถเพิ่นเลยค่ะ บ่คือนั่งรถน้อยเดะ นั่งรถน้อยเราบ่เห็นอิหยังเลยเนาะค่ะ นี่เราก็เบิ่งวิวข้างทางวิว อ่า ป่าเขาลำเนาไพรจั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้ย แต่สะออนเนาะ ผู้ใดมักชมธรรมชาติเนาะ มักวิวแบบนี้ก็ลองใช้บริการรถทัวร์ตอนกลางวันเบิ่งเด้อทุกคนจ้ะ กะเวลาลองถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่ง ว่า อ่า เราต้องออก ชั่วโมงใดจั่งซี้นะคะ เราต้องออกตอนใด เราจั่งค่อยสิมาฮอดช่วง อ่า ภูเขาช่วงลำตะคองพวกนี้ ช่วงสี่โมงห้าโมงแลงน่ะค่ะ อ่า จะเป็นวิวที่ดีเนาะค่ะ จะเป็น อ่า บรรยากาศที่สวยๆเนาะค่ะ สวยงามนะคะ การเดินทางก็ ร่มรื่นเนาะค่ะ ร่มรื่นสบายดีเนาะค่ะ แอร์รถก็เย็นดีดีดอกทุกคนจ้ะ เนาะค่ะ นั่งรถแอร์ ปรับนอนได้สบายสบายไม่เมื่อยค่ะ บ่เมื่อยเนาะ บอกเลยบ่เมื่อย นี่ในวิวนี่ ในวิวแบบนี้เลย ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็กดไลค์นะคะ ใช่ก็กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ ถ้ามีโอกาสเดินทางไปไสมาไสเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆสิมาลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นร้านค้าข้างทางเลยค่ะทุกคน แบบว่าหลากหลายมากเลย อลังการเนาะ เพิ่นอยู่ในร่มเนาะค่ะ ซูมบ่ได้ ซูมไม่เห็นเลยค่ะ นี่เป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านค้าข้างทางเนาะ ร้านค้าข้างทาง นี่ เรียงรายไปจั่งซี้ล่ะ จะเห็นแบบนี้เลย เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ สนุกกับการเดินทางนะคะ ให้มีความสุขกับการเดินทางทุกคนจ้ะ พอมีความสุขเราก็อยากแบ่งปันเนาะ แบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พาชมวิวมุมสูงค่ะ ของรถทัวร์ บอกเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะทุกคนจ้ะ ฟินมากค่ะ เห็นไหม ท้องฟ้าก็สวยงามมากทุกคนจ้ะ พู้นน่ะ วิวบรรยากาศข้างบนก็สวย ท้องฟ้าโปร่ง ฟ้าสีคราม